กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวการค้นพบมือถือเก่าแก่อายุกว่า 800 ปี พร้อมตัวอักษรโบราณในออสเตรีย กลุ่มนักโบราณคดีขุดพบวัตถุประหลาดที่ดูคล้ายกับโทรศัพท์มือถือในเขตเมืองพุชเชิลอัมซีในซันเบิร์กประเทศออสเตรีย โดยมีสัญลักษณ์บนปุ่มกดเป็นตัวอักษรคูนิฟอร์มหรือตัวอักษรรูปลิ่มซึ่งเป็นตัวอักษรที่ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียในยุคหลายพันปีก่อนคริสตกาลหลังจากตรวจสอบอายุของมันพบว่าเจ้าวัตถุประหลาดนี้น่าจะเป็นแผ่นจารึกโดยมีอายุราว 800 ปีอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 13 โดยกลุ่มนักโบราณคดีชาวออสเตรียขุดพบมันได้ในช่วงต้นปีแต่เพิ่งมาประกาศเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2015 ที่ผ่านมาสิ่งที่น่าสนใจก็คือสัญลักษณ์ที่อยู่บนปุ่มต่างๆเป็นอักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรรูปลิ่มซึ่งเป็นตัวอักษรที่ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียในยุคหลายพันปีก่อนคริสตกาลแต่เพิ่งมาถูกถอดรหัสออกในช่วงศตวรรษที่ 19 นี้เอง การค้นพบวัตถุชิ้นนี้ถือเป็นเรื่องแปลกเพราะมันถูกพบในออสเตรียแทนที่จะเป็นอิหร่านหรือประเทศอื่นๆที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวสุเมเรียนหรือเมโสโปเตเมียอีกเหตุผลก็คือการค้นพบวัตถุเพียงชิ้นเดียวที่มีอักษรคูนิฟอร์มอยู่ก็คือชามโบราณเฟนเตแมกนาในประเทศโบลิเวียซึ่งก็ห่างไกลจากออสเตรียแบบคนละทวีปส่วนเซซาเรียซิชชินนักวิจัย UFO ได้ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่มนุษย์ต่างดาวที่เป็นที่รู้จักกันในนามอันนานากิที่ปรากฏอยู่ตามแผ่นจารึกโบราณมาจากดาวนิบิรุเป็นผู้สร้างอารยธรรมสุเมเรียนได้พยายามสร้างเครือข่ายการสื่อสารให้กับชาวสุมเรียมแต่พวกเขายังไม่พร้อมสำหรับเทคโนโลยีที่ใหม่ขนาดนี้ก็เป็นได้มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับช่างทำรองเท้ายุคโรมันอาจเป็นผู้ประดิษฐ์ดิวโดอายุ 2,000 ปีข่าวในแวดวงโบราณคดีซึ่งเป็นที่ฮือฮากันเมื่อช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาได้แก่การตีความใหม่เรื่องประโยชน์ใช้สอยของโบราณวัตถุคล้ายปลัดขิกที่เรียกว่าลิงแห่งวินโดลันดาโดยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลของสหราชอาณาจักรชี้ว่าแท้จริงแล้วมันเป็นดิวโดหรือ sex toy ชนิดหนึ่งไม่ใช่อุปกรณ์ประชุมผ้าอย่างที่เคยเข้าใจกันมาลิงแห่งวินโดลันดานั้นถูกค้นพบเมื่อปี 1992 ในคูน้ำของซากโบราณสถานป้อมวินโดลันดา ซึ่งตั้งอยู่ที่มณฑลนอร์ทัมเบอร์แลนด์ทางตอนเหนือของอังกฤษ ถือเป็นโบราณวัตถุจากยุคโรมันที่ใช้วิธีเกลาท่อนไม้เป็นรูปทรงองคชาตขนาดเท่าของจริง ซึ่งปัจจุบันเหลืออยู่เพียงชิ้นเดียวในโลก ดร.เจน เดรคอต ผู้เชี่ยวชาญด้านอวัยวะเทียมยุคโบราณ จากมหาวิทยาลัยกลาสโกว์ของสหราชอาณาจักร ระบุในบทความของเธอที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์ The Conversation ว่าดิลโดยุคโรมันโบราณชิ้นนี้อาจประดิษฐ์ขึ้นโดยบรรดาช่างทำรองเท้าที่มีชีวิตอยู่เมื่อราว 2,000 ปีก่อน ซึ่งคนเหล่านี้ขึ้นชื่อในการผลิตสินค้าแปลกๆแหวกแนวที่นอกเหนือไปจากรองเท้ามาตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เป็นชนชั้นสูงหรือผู้มั่งคั่งร่ำรวยเป็นพิเศษอยู่แล้ว เมื่อก่อนหน้านี้จะมีการค้นพบเครื่องรางรูปปั้นหรือรูปสลักของอวัยวะเพศชายที่ทำจากหินกระดูกหรือโลหะตามโบราณสถานยุคโรมันมาแล้วเป็นจำนวนมาก แต่ดร.เดรคอตเห็นว่าดิลโดหรือของเล่นที่ใช้สร้างความสุขสมทางเพศซึ่งทำจากวัตถุอย่างไม้หรือหนังก็น่าจะได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในยุคโรมันเช่นกัน แต่เราจะพบซากของอุปกรณ์เหล่านี้ได้เฉพาะตามสถานที่ซึ่งมีสภาพอากาศแห้งแล้งหรือไม่ก็มีความชื้นสูงผิดปกติ ซึ่งในกรณีของลิงแห่งวินโดลันดานั้น ความเปียกชื้นในระดับสูงได้รักษาเนื้อไม้แอชที่ถูกเกลาด้วยช่างฝีมือเยี่ยมเอาไว้ได้ในสภาพสมบูรณ์ เพียงแต่ขนาดของมันในปัจจุบันที่ยาวประมาณ 16 เซนติเมตรนั้น อาจเล็กลงกว่าในอดีต เนื่องจากการหดตัวของเนื้อไม้ที่มักเปลี่ยนแปลงรูปทรงไปตามกาลเวลา องคชาตในยุคโรมันโบราณนั้น นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ทางเพศ เช่น ใช้เป็นเครื่องหมายชี้บอกทางไปซ่องโสเภณีแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของการมีโชคดี พลังปกป้องคุ้มครองจากภยันอันตราย รวมทั้งเป็นเครื่องรางที่ขจัดปัดเป่าเคราะห์ร้ายให้ผ่านพ้นไป อย่างไรก็ตามอุปกรณ์รูปองคชาตในยุคโรมันถูกใช้เป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวันด้วย อย่างเช่นสากที่เป็นเครื่องครัว ใช้ตำอาหารในครกให้แหลกละเอียด ลิงแห่งวินโดลันดานั้นถูกพบในคูน้ำโบราณ โดยปะปนอยู่กับซากของใช้อย่างรองเท้า เสื้อผ้า เครื่องประดับ เศษหนังที่ถูกตัดเป็นชิ้นๆ รวมทั้งเขากวางแกะสลัก ซึ่งชี้ให้เห็นว่าร้านช่างทำรองเท้าและเครื่องหนังในยุคนั้น น่าจะรับงานแกะสลักเพื่อผลิตดิวโดไม้ตามคำสั่งซื้อ หรือออเดอร์จากลูกค้าด้วย อันที่จริงแล้วความเชื่อเรื่องที่ว่าขนาดเท้าของบุรุษจะยาวเทียบเท่าได้กับเจ้าโลกของคนผู้นั้น มีมาตั้งแต่โบราณกาล โดยบันทึกของกวีชาวโรมันโบราณชื่อว่าเฮโรดัส ได้บรรยายถึงเรื่องราวของหญิงสองคนชื่อคอริโตและเมโทร ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน เมโทรได้เอ่ยถามคอริโตถึงดิลโดหนังสีม่วงอันใหม่ของเธอว่าซื้อมาจากไหน เพราะเธอเองเห็นแล้วก็รู้สึกชอบและอยากได้บ้าง คอริโตจึงตอบไปว่าเธอสั่งให้ช่างทำรองเท้าในท้องถิ่นชื่อเซอร์ดอนทำให้โดยเฉพาะ บันทึกของกวีเฮโรดัสยังบรรยายต่อไปว่าเมโทรได้ไปหาเซอร์ดอนแล้วสั่งให้เขาทำความฝันของเธอให้เป็นจริง ซึ่งเซอร์ดอนก็ได้บริการลูกค้าอย่างดี โดยให้เมโทรได้ชมแคตตาล็อกสินค้าที่อ้างว่าเป็นรองเท้าหลากหลายขนาดและรูปทรง จนเธอสามารถเลือกของใช้ในฝันได้ตรงกับความต้องการในที่สุด ร้านทำรองเท้าที่รับงานหลากหลาย อย่างร้านของเซอร์ดอนนั้นน่าจะมีอยู่หลายแห่งในชุมชนโรมันโบราณทางตอนเหนือของอังกฤษ ซึ่งปัจจุบันการขุดค้นทางโบราณคดีในบริเวณดังกล่าว อย่างเช่นที่ป้อมวินโดลันดายังคงดำเนินต่อไป โดยคาดว่าจะค้นพบขุมทรัพย์ทางโบราณคดีจากยุคโรมันอีกเป็นจำนวนมาก อีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่น่าสนใจครับ ผู้เชี่ยวชาญพบว่ากริชของตุคันคามุนมาจากอวกาศ นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าได้ไขปริศนาโบราณเกี่ยวกับกริชที่เป็นของฟาโรห์ตุคันคามุนที่มีอายุมากกว่า 3,400 ปีก่อน โดยกล่าวว่าวัสดุที่ใช้สร้างอาวุธชิ้นนี้อาจมาจากนอกโลก สิ่งประดิษฐ์ลึกลับนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1925 เพียง 3 ปีหลังจากการค้นพบสุสานที่มีสภาพสมบูรณ์ของฟาโรห์ตุคันคามุนในอียิปต์ใกล้กับเมืองลูซอร์ในปี 1922 ทีมนักโบราณคดีเข้าไปในสุสานและพบว่ามีอาวุธติดอยู่กับต้นขาขวาขององค์ฟาโรห์ในสภาพมัมมี่ที่สิ้นพระชนม์ด้วยวัย 19 ปี ด้วยสาเหตุที่เชื่อว่าเป็นโรคเม็ดเลือดแดงรูปเคียว กริชถูกพบว่าอยู่ในฝักทองที่ประดับด้วยลวดลายของดอกลิลลี่ ขนนก และศีรษะของหมาใน พร้อมกับมีดทองอีกอันหนึ่ง ซึ่งพบอยู่ภายใต้ผ้าห่อบริเวณหน้าท้อง แต่สิ่งที่เป็นหนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นคือ ใบมีดดูเหมือนจะถูกหลอมจากเหล็ก ซึ่งเป็นวิทยาการที่ชาวอียิปต์ไม่เคยค้นพบมาก่อน จนกระทั่งเกือบ 500 ปี หลังจากตุตันคามุนสิ้นพระชนม์ในปี 2016 นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าองค์ประกอบทางเคมีของใบมีดขนาด 13 นิ้วชิ้นนี้บ่งบอกว่าใบมีดถูกประดิษฐ์ขึ้นอย่างเชี่ยวชาญ โดยใช้วัสดุจากอุกกาบาตโลหะที่ตกลงสู่พื้นโลก และเมื่อเร็วๆนี้การวิเคราะห์เพิ่มเติมจากทีมงานของสถาบันเทคโนโลยีชิบะของประเทศญี่ปุ่นเปิดเผยว่า วัตถุดังกล่าวน่าจะถูกสร้างขึ้นนอกอียิปต์โดยสิ้นเชิง โดยผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าวัตถุดังกล่าวมีต้นกำเนิดในเมืองมิทานิ อารยธรรมอนาโตเลีย นักวิจัยได้ตีพิมพ์ผลการค้นพบของพวกเขาในวารสาร Meteoritic and Planetary Science เมื่อต้นปี 2022 นักวิจัยได้อธิบายว่าพวกเขาทำการวิเคราะห์ด้วยเอ็กซเรย์ของกริชที่ในปัจจุบันตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์อียิปต์แห่งกรุงไคโร ผลการวิจัยพบว่าด้ามทองของมันดูเหมือนจะถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยใช้วัสดุที่เรียกว่าปูนปลาสเตอร์มะนาว ซึ่งยังไม่ได้ถูกใช้ในอียิปต์แต่ถูกใช้โดยช่างฝีมือส่วนอื่นๆของโลก นอกจากนั้นกริชยังถูกสร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคอุณหภูมิต่ำที่นักวิจัยเชื่อว่าอาจมาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่อียิปต์และที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือเมืองมิทานิของอนาโตเลีย คำกล่าวนี้สอดคล้องกับบันทึกของชาวอียิปต์โบราณที่ระบุว่ากริชเหล็กพร้อมด้ามทองเป็นของขวัญจากกษัตริย์แห่งมิทานิถึงอาเมนโฮเทปที่ 3 ปู่ของตุคันคามุน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตุคันคามุนน่าจะได้รับกริชสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ก่อนที่จะถูกฝังไปพร้อมกับพระองค์เอง เหล็กถือเป็นวัตถุหายากและถือว่ามีค่ามากกว่าทองคำในช่วงยุคสำริดส่วนใหญ่มองว่าเป็นของประดับตกแต่ง เนื่องจากชาวอียิปต์พบว่าเหล็กถูกทำขึ้นยาก เนื่องจากต้องใช้ความร้อนสูงในการหลอม ทั้งหมดคือเรื่องราววัตถุโบราณที่นำเสนอในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com และ bbc.com ครับ